ผมไปใต้บ่อยกว่าเหนือ
จริงป่ะ
จริง
มึงเนี่ยนะ
กูไปใต้บ่อยไปว่า
ครับ
สวัสดีครับผมต้าครับ
สวัสดีครับพุฒครับ
ผมเรย์แมคโดนัลล์คนดีคนเดิมครับ
วันนี้มาทำอะไรต้าไหนเราบอกเขาไปซิ
ก็มาเป็นแบบเป็นตัวแทนของเวสป้าครับเพื่อจะมาแถลง งาน
Southern Bliss Fest นะฮะเป็นการเปิดรูทการท่องเที่ยวทางภาคใต้ช่วยกันพูดถึงกิจกรรมที่น่าสนใจที่จะเกิดขึ้นในแต่ละที่แต่ละจังหวัด
ฮะ ก็คือมาชวนไปเที่ยวแหละ
บางคนอาจจะคิดว่ามันจะทะเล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 อย่างเดียวหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่มันมีทั้งทะเลมีทั้งภูเขามีทั้ง
อืม
วิถีวัฒนธรรมอาหารเยอะแยะเต็มไปหมดเต็มพูดแบบ
ความประทับใจเหรอประทับใจหมดเลยเพราะว่าชอบทะเลอ่ะรู้สึกว่าแบบมันเป็นบรรยากาศที่เราชอบอ่ะแล้วก็เกาะพะงันก็เป็นหนึ่งในทริปที่ก็จะจดจำไปตลอดกาลตั้งแต่วัยรุ่น
อืม ผมชอบที่ขี่ข้ามประเทศทริปที่เราไปเวียดนามกันแล้ววนกลับมาไทย
อ๋อโอเค
คือมันได้ผ่านหลายอย่างแล้วก็ได้เห็นความแตกต่างของไม่ว่าจะเป็นหน้าตาภาษาการเป็นอยู่กลับมาเป็นลูปแบบนี้แล้วมันก็แบบก็รู้สึกว่าแบบโลกมันยังมีที่ให้เราไปเช็คอีกเยอะเลยนะ
อืม
ขับเวสป้าทางใต้ผมเพิ่งกลับมาเองเนี่ยขับไปที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ประทับใจนะครับเราไปอยู่กันนานแล้วเราได้สัมผัสวิถีความเป็นอยู่ความเชื่อที่มากไปกว่านั้นน่ะคือสถานที่ท่องเที่ยวเขาถ้าพูดถึงเรื่องท่องเที่ยวนะคือที่นั่นนะยังบริสุทธิ์อยู่
อ่า
ผมว่าให้โอกาส3จังหวัดชายแดนภาคใต้มันไม่น่ากลัวอย่างที่คิดครับ
อ๋อ
อืม ฮะชวนคนซ้อนเวสป้าเหรอ อืม ผมเหรอผมคงชวนลูกชายเพราะว่าลูกชายผมมันก็เป็นเด็กวัยรุ่นอ่ะที่แบบมันยังไม่ได้มีโอกาสไปแบบใช้ชีวิตล้มลุกคลุกคลานเจอลมเจอแดดอะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะรู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นทริปที่ออกมาแล้วเป็นยังไงมันจะบ่นทั้งทริปไหมหรือว่ามันจะได้อะไรใหม่ๆแล้วก็มีความทรงจำที่ดีกับพ่อบ้างหรือเปล่า
ไม่แน่นะทริปหน้าของเราเนี่ยเราอาจจะลงใต้ไปเรื่อยๆ
สมมติว่าไม่เริ่มกรุงเทพก็ได้เริ่มชุมพรค่อยๆไหลลงไป
<laughs> เหนื่อยอะ
เหนื่อย
เหนื่อยกับมึงเนี่ย